ตอนนี้ลุงหยิกเข้าสู่ปีที่ แปด วันหนึ่งตอนนี้ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน เรามีแฟรนไชส์ขายแล้วใน สี่ เดือนเนี่ยขายได้ ห้าสิบ สาขา มูลค่าประมาณ สิบห้า ล้านครับผม ถ้าพูดหนึ่งถึงเรื่องธุรกิจในครอบครัวเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่เคยมีใครคิดถึงเรื่องธุรกิจเลยเด็กๆเป็นคนเกเร
ใช่ครับ
คือเป็นคนเรียนไม่เก่ง เป็นเด็กหลังห้อง มหาลัยเนี่ยก็เข้าออกอยู่หลายที่ ธุรกิจแรกในชีวิต สุดท้ายโดนโกง เจ๊ง ติดหนี้ร่วมประมาณ สามสี่ ล้านได้ คือตอนที่ล้มเนี่ยผมไม่ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายนะ สิ่งที่ฝันไว้อยากให้ลุงหยิกเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยดังไปทั่วโลกเหมือนดั่ง เค เอฟ ซี McDonald's Starbucks สวัสดีครับ ผมณัฐ กรฤทธิ์ธนกรธนกุล เจ้าของแบรนด์สเต็กลุงหยิกครับผมสเต็กลุงหยิกเนี่ยปีนี้เข้าสู่ปีที่แปด
ทำไมมันแบบแพร่หลายไป
คือด้วยความที่ความเป็นลุงหยิกเนี่ยถ้าใครเข้ามาสัมผัสเข้ามากินเนี่ยจะรู้ว่าลุงหยิกเนี่ยเป็นคนที่มี service mind เป็นคนที่ดูแลใส่ใจลูกค้า ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา จะมีคนขอซื้อแฟรนไชส์อยู่อยู่ตลอด แต่ที่เราไม่ยอมขายเนี่ยเราอยากรู้ถึงปัญหาต่างๆ ก่อนว่าหมูต้องหมักใช้เวลาหมักเท่าไหร่ไก่ต้องใช้เวลาหมักเท่าไหร่ปัญหาต่างๆ เพราะหนึ่งอย่าลืมว่าร้านอาหารเนี่ยมันสามารถเกิดปัญหาได้ทุกวินาที เราไม่รู้เลยว่าหน้างานแต่ละวันแต่ละวินาทีเนี่ยมันจะเกิดอะไรบ้างพอมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์ก่อนหน้านั้นเราก็จะตอบกับทุกคนไปว่าผมอ่ะก็เริ่มมาจากศูนย์พี่อ่ะก็กลับไปทำอย่างผมได้
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คนนิยมไว้วางใจและเลือกกินสเต็กลุงหยิก
ผมมองว่าด้วยความที่ผมจะไม่ชูเรื่องรสรสชาติอาหารนะเพราะผมมองว่ารสชาติอาหารในการเปิดร้านอาหารเนี่ยมันต้องมันต้องมาก่อนอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมจะนำก่อนนำหน้าอาหารเสมอคือการบริการผมจะใช้การบริการของผมผมจะ service กับลูกค้าตลอดจะทักทายลูกค้าจะพยายามจำชื่อลูกค้าจะเดินเสิร์ฟเองจะอะไรจะถามว่าของครบไหมวันนี้เป็นยังไงบ้างอ้าววันนี้มาอีกแล้วพี่สวัสดีครับคือต้องอย่าลืมว่าคนที่เข้ามากินร้านอาหารหรือคนไทยทุกคนจะต้องมีอีโก้ในการที่เข้ามารับประทานอาหารหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้งหนึ่งร้านเนี่ยผมจะใช้วิธียกมือสวัสดีสวัสดีครับพี่กี่ที่ดีครับมันก็จะลดอีโก้ลูกค้าลงไปได้พอลดอีโก้ลูกค้าลงไปปุ๊บมันก็จะเกิดการพูดคุยพอเกิดการพูดคุยปุ๊บมันก็จะมีความสนิทสนมมีเพื่อนแล้วก็มีลูกค้าประจำเกิดขึ้นครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จยังครับ
ถือว่าถือว่ากำลังจะก้าวอีกจุดหนึ่งดีกว่ายังยังไม่พูดว่าประสบความความสำเร็จแล้วกำลังจะก้าวไปอีกจุดหนึ่งที่ที่ตัวเองยังไม่เคยยังไม่เคยไปคืออยากให้ลุงหยิกเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยดังไปทั่วโลกเหมือนดั่ง เค เอฟ ซี McDonald's Starbucks อันนี้คือสิ่งที่ฝันไว้ซึ่งไม่รู้จะทำได้ไหมผมโตมาในครอบครัวข้าราชการพ่อเป็นทหารแม่เป็นทหารทั้งคู่เป็นลูกสองคนมีพี่สาวอีกคนหนึ่งถ้าพูดหนึ่งถึงเรื่องธุรกิจในครอบครัวเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่เคยมีใครคิดถึงเรื่องธุรกิจเลยคือเขาอยากให้เราเป็นทหารเหมือนเขาด้วยซ้ำเด็กๆเป็นคนเกเรคือเป็นคนเรียนไม่เก่งเป็นเด็กหลังห้องประถมมัธยมก็ก็ปกติทั่วไปก็โดดเรียนทั่วไปไม่มีงานส่งไม่มีอะไรแต่ที่มันจะพีคๆก็คือช่วงเข้ามหาลัยมหาลัยเนี่ยก็เข้าออกอยู่หลายที่จนสุดท้ายเนี่ยแปดปีจบ พอหลังเรียนจบเนี่ยเราก็อยากมีธุรกิจอยากมีงานทำอยากมีอะไรเป็นของตัวเองเราก็เลยเริ่มต้นธุรกิจด้วยการเปิดขายเครื่องสำอางซึ่งเราไม่ถนัดอยู่แล้วก็คือเชื่อเพื่อนคือธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ด้วยความที่เราไม่ได้รู้ว่าสินค้าเนี่ยสมมติเนี่ยกาแฟแก้วเนี่ยต้นทุนเขาแค่อาจจะแค่สิบบาทแต่เขาไปแกะป้ายออกมาติดราคาส่งเรายี่สิบห้าก็เท่ากับเรากำไรแล้วก็หายไปอีกสุดท้ายปุ๊บเงินหายไปเงินไม่เหลือที่ต้องจ่ายเขาก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบโดนโกงเจ๊งติดหนี้ร่วมประมาณ
ได้สวยเลย
สามสี่ ล้านได้จากธุรกิจแรกในชีวิตถึงเมื่อก่อนชีวิตสบายมีรถขับนั่งห้องแอร์หล่อๆทุกอย่างต้องพังทลายลงหมดเพราะว่าด้วยความที่เราไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยจนพี่สาวที่อยู่ญี่ปุ่นทนไม่ไหวเฮ้ยมึงต้องทำมันสักอย่างแล้วนะไม่งั้นอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เขาก็เลยบินกลับมาจากญี่ปุ่นมาเช่าที่สาขาแรกแล้วก็มาซื้อธุรกิจหนึ่งให้ทำอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของสเต็กลุงหยิก คือพี่สาวลงมาเนี่ยซื้อธุรกิจธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจสเต็กแต่สุดท้ายมันก็จะล้มอีกเพราะด้วยความที่เราไม่สามารถควบคุมต้นทุนกำไรไม่สามารถควบคุมสไตล์เราได้คือบางวันไม่มีตังค์จ่ายลูกน้องเพราะว่าไอ้ธุรกิจตัวที่เราซื้อมาเนี่ยเขาค่อนข้าง fix ที่เราต้องซื้อเขาทุกอย่าง
แล้วมันมายังไงสเต็กลุงลุงลุงเนี่ย
มายังไงครับมาจากที่เราจะล้มอีกไม่ได้แล้วพอล้มอีกไม่ได้แล้วเราทำยังไงเราก็ปรึกษาที่บ้านโอเคขายสเต็กใช่ไหมเราก็ค่อยๆพัฒนาสูตรค่อยๆทำค่อยๆทำขึ้นมาทีละนิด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 จนมันกลับกลายมาเป็นลุงหยิกที่ทุกคนรู้จักเนี่ยเนี่ยลุงหยิกเนี่ยเนี่ยแหละคือลุงหยิก
อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนจากเคยล้มอ่ะเจ๊งมีหนี้สามสิบล้านกลับมาได้อะไรที่ทำให้พี่กลับมาได้
แรงบันดาลใจ พลังใจ พลังชีวิตทุกอย่างใส่ไปในลุงหยิกทั้งหมดแล้ววันนี้ ลุงหยิกก็คือหัวใจเราถ้าเราไม่ดูแลลุงหยิกก็เท่ากับเราไม่ดูแลหัวใจของเรา ครับผม